เก็บผักกันอีกแล้วค่ะทุกคน เข้าสวนนะคะ เริ่มต้นก็คือจะมาเก็บมะเขือยาวนะคะ วันนี้ก็คือช่วงเย็นแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ มะเขือยาวของเรานะคะ ดกๆเลย แต่รอบนี้มันอาจจะไม่ค่อยอวบอ้วนเท่าไหร่นะ เนี่ยค่ะ อาจจะไม่ค่อยอวบอ้วนเท่าไหร่นะคะ หนุนด้านล่างด้วยไหม เออ แต่ว่าเราก็จะตัดมาเลยนะคะ เพราะว่าเขาได้ระยะเวลาที่จะต้องเก็บแล้วนะ นี่ค่ะ หลายลูกเลยนี่ เต็มเลย ถึงเวลาที่ต้องเก็บ โอ้ย ด้านล่างอีกเมื่อกี้ โอ้โห นี่ ทุกคนคะ นี่ให้ดู เพิ่งจะสองต้นเท่านั้นเองนะ หมุนด้านนอกอีก อ่ะ ยังมีลูกเล็กๆอยู่นะคะ ที่ยังไม่ถึงระยะเนาะ อ่ะ มาต้นที่สามแล้วนะคะ โอ้ย ทางนี้ยาวเลยค่ะทุกคน ทางนี้ยาวเลย ดูสิ <laughs> ต้นเตี้ยๆเอง แต่เขาแบบ เกิดแบบ โอ้โห อ่ะ เก็บเลยแม่ อืม แต่ว่าลูกเขาไม่ค่อยอวบอ้วน แต่เขายาวมากนะ อืม ชึบ มะเขือเปราะก็ด้วยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวจะเก็บมะเขือเปราะไปด้วยนะคะ นี่มะเขือเปราะ มะเขือเปราะต้นนี้นะคะ ก็โอ้โห จะให้ดูเลยว่า ต้นเขาแบบโทรมแล้วอ่ะทุกคน แต่เขาก็ยังไม่หยุดที่จะให้ผลผลิตอ่ะ ให้ผลผลิตตลอดเลยนะคะ ทุกคน แล้วดูผลผลิตมะเขือยาวเรา เกือบเต็มตะกร้าค่ะทุกคน ดกๆเลยค่ะ นี่ อ้าว มะเขือเปราะต่อนะคะ มะเขือเปราะลูกใหญ่เลย อืม ช่วงที่ฝนตกมาเมื่อสักครู่นี้ที่มีพายุฤดูร้อนเข้านะคะ ก็ทำให้ผลผลิตเนี่ยออกดีเลยค่ะ นี่แม่นี่ อืม นู่นนู่น ยอดนู่น
ไปทางนู้นก่อน
อ่ะ เดี๋ยวให้แม่เข้าไปดูนะคะ ต้องสำรวจเพราะว่าบางทีเนี่ยมันชอบหลบๆอยู่ใต้ใบค่ะ มะเขือเปราะนะคะ แล้วก็มะเขือยาว
ก้มก่อน
อ่ะ ใส่มา
เดี๋ยวนั่ง
นั่นไงนั่นไงนี่ อ่า
เดี๋ยวนั่งก่อน ถ้าไม่นั่งมองไม่เห็น
นู่นฝั่งนู่นกิ่งนู่นอ่านั่นแหละ
นั่งก่อน
ได้อีก มา หมดยัง
เนี่ยนั่งก่อน
อืมได้อีกอ่ะ
ไม่ดูข้างล่างเขา นั่งดู
ชึบ
เดี๋ยวนั่งก่อน
หมดหรือยัง อ่าน่าจะหมดแล้วนะลูกสุดท้าย ชึบอ่า
จะไปเก็บไอ้ฝั่งทางโน้นด้วย
ได้มาแบบเต็มตะกร้าเลยค่ะ <laughs> ทุกคนมะเขือยาวกับมะเขือเปราะนะคะแล้วตอนนี้ แม่ก็กำลังจะ เก็บพริกนะคะ อ่า ทางนู้นนะคะพ่อกรก็กำลังเดินถือถาดเศษผักเศษเปลือกผลไม้มาแล้วนะคะจะเตรียมปรุงดินต่อเนาะ ของเหลือๆนะคะก็ไม่เคยทิ้งค่ะทุกคน <coughs> ขออภัยค่ะ ไอ พริกนะคะพริกขาวพริกกะเหรี่ยงค่ะ เพียบนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ นี่ค่ะพริกดกๆเลยนะคะทุกคน ต้นนี้ก็คือดกเต็มต้นแบบนี้เลยนะคะ ทางนี้ก็ด้วยนะคะเนี่ยจะให้ดูนี่นะคะ เพียบเลยนะคะพริก แล้วก็แม่กำลังเด็ดอยู่ทางนี้นะคะก็ดกเหมือนกันนะคะ เนี่ยล่างๆบนๆออกหมดค่ะเมื่อสักครู่บนตรงนี้คือต่ายเก็บหมดแล้วนะคะแม่ก็มาเด็ดในส่วนข้างล่างๆต่อนะคะ ดกมากนะคะพริกออกมาให้เราเก็บกันหลายรอบเลยทีเดียวนะคะ เนี่ยจะให้ดูนี่ซูมซูมให้ดูนะคะพริกดกจริงๆค่ะ
วางตะกร้าลง
มาที่ต้นทางนี้กันบ้างนะคะ ดกดกเหมือนกันค่ะทุกคนเนี่ย มาที่ต้นใหม่แล้วนะคะ พริกขาวหรือบางคนอาจจะเรียกว่าพริกกะเหรี่ยงนะคะ เดี๋ยวต่ายให้ดูนะคะ ผลผลิตของเรานะเวลานี้นะคะ ก็คือนี่ค่ะ ตะกร้าใบนี้เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ โอ้ยเพียบเลยนะคะ นอกจากพริกขาวหรือว่าพริกกะเหรี่ยงที่แม่กำลังเก็บตอนนี้นะคะ ก็ยังมีพริกจินดาด้วยนะ เดี๋ยวต่ายพาไปดูพริกจินดานะคะ นี่ค่ะทุกคนพริกจินดานะคะ เขายังเขียวๆอยู่นะ นี่เขาจะชี้ขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ก็ออกดกเหมือนกันนะคะ เก็บผลผลิตเอาไปกินเรื่อยๆเลยนะ นี่ค่ะ พริกนะคะ การบำรุงดูแลก็เคยถ่ายให้ดูแล้วนะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ แล้วถ้าต่ายจะมาบำรุงต้นพริกต่ายก็จะมาอัปเดตถ่ายการบำรุงดูแลให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ แล้วก็มีต้นพริกที่ต่ายได้ทำการย้ายปลูกด้วยนะคะ ก็คือในกระถางใบเล็กสี่กระถางนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ เนี่ยดูเขากำลังเจริญเติบโตดีเลยทีเดียวค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ การ เก็บผักนะคะ ในสวนนะก็ จะประมาณนี้นะคะ ก็จะให้ดูเนาะผลผลิตของเรา นี่ค่ะ เต็มตะกร้าแบบนี้เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ